ทำกับข้าวเหรอ อามเลย โอ้
กิน
กินโอ้เป็นลมแล้ว กินข้าวเสร็จเป็นลมเลยเหรอ วาย
เก็บ
โอ้
ดูได้กิน
อาทำกับข้าว
เรียบร้อย
อืม
ดู กิน
อืม อ่า
ตัวดู
อ่า
ตัวดูตัวดู
อืม
ตัว
อ่า
ดูแรงดูแรง ตัวดูแดง กินเจ้าแดง
กิน
แดง
กินข้าวแกงเหรอ
แดงเบอร์แดง คุณ นมเด็ก
ช้อนช้อนกินข้าว อ่า
ดาวตุน
อืม
เจนาวันแก ตัวดำ ตัวแดงไป เละโอเจแก ดาวันแกแก ดูโอเดม
ค่ะ
เต่า
ค่ะ
ดูแดง
จ้า
เต่า
จริงเหรอคะ
ตื่น
จ้า
ดูแด
ค่ะ
นมอาแด
โอ้
แด ไป
เออ
แดม แดมแดง ตัวแดม
อ่าไหนทำกับข้าวยังไงกินยังไงคะหม่ำหม่ำข้าวหน่อย โอ้หม่ำหม่ำข้าวกินเลยเอาป้อนข้าวน้องป้อนข้าวน้องเอาป้อนข้าวไดโนเสาร์จังเลยโอ้ป้อนข้าวน้องไดโนเสาร์หม่ำหม่ำ
แดม
<laughs> กินแกงด้วยน้องกินแกง
มุม
หม่ำหม่ำเก่งเก่งค่ะ
เร็ว ดาวแดม
โอ้ป้อนข้าวไดโนเสาร์ด้วยป้อนข้าวไดโนเสาร์ค่ะ ป้อนข้าวน้องเอาป้อนข้าวน้องไดโนเสาร์ด้วยไหนน้องไดโนเสาร์ของน้องอะ ไหนบาร์นี่บาร์นี่น้องแล้ว โอ้ น้องกินยังไม่เสร็จเหรอ โอ้
เป็น
บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อย บ๊ายบายแม่หน่อย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย